ใจทุกข์เพราะคู่ชีวิต คุณเคยไหม นอนอยู่ข้างคนที่บอกว่ารักเรา แต่หัวใจกลับรู้สึกหน่วง หนัก จนแทบหายใจไม่ออก ทุกเช้า คุณตื่นมาเจอหน้าคนเดิม แต่ลึกๆ กลับรู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนยืนอยู่คนเดียวบนโลก เสียงหัวเราะที่เคยมี ความหวานที่เคยสร้างร่วมกัน มันจางลงทุกวัน จนแทบจำไม่ได้ ว่ารักกันตอนไหน บางครั้ง คำพูดแค่ไม่กี่คำ ทำให้เราเจ็บยิ่งกว่าคนแปลกหน้า เพราะมันมาจากปากของคนที่เราฝากหัวใจไว้ด้วย หลายคนอดทน ยอมฝืนอยู่กับความสัมพันธ์ ที่เต็มไปด้วยร่องรอยบาดแผล เพียงเพราะคำว่า ครอบครัว เพราะไม่อยากให้ลูกขาดพ่อหรือแม่ เพราะกลัวสังคมมองว่า ชีวิตรักล้มเหลว แต่คุณรู้ไหม ว่าราคาที่ต้องจ่ายมันสูงมาก ราคาที่ต้องจ่าย คือความสุข คือความสงบ คือคุณค่าในหัวใจ ที่ค่อยๆพังลง วันนี้ ฉันอยากชวนคุณมาทบทวน ว่าชีวิตคู่นั้น ควรเป็นที่พักใจ หรือที่ทำร้ายหัวใจ ลองหลับตา แล้วถามตัวเองเบาๆ ว่า ความรักที่มีตอนนี้ ยังหลงเหลือความสุขหรือไม่ ถ้าต้องฝืนทน ต้องซ่อนน้ำตา ต้องใช้รอยยิ้มปลอมๆ คุณยังเรียกสิ่งนี้ว่า ความรักได้อยู่หรือเปล่า หลายครั้ง คนเราสับสน ระหว่างความรักกับความคุ้นเคย เรากลัวการจากลา มากกว่ากลัวความทุกข์ กลัวการเริ่มต้นใหม่ กลัวคำครหา กลัวโลกใบนี้ จะไม่ยอมรับเรา แต่สุดท้าย เราก็ต้องยอมรับความจริง ว่าการอยู่กับใครสักคน แล้วหัวใจบอบช้ำทุกวัน ไม่ใช่เรื่องที่ควรทน ไม่ใช่สิ่งที่หัวใจ ควรแบกไปจนวันตาย เพราะความรัก ไม่ใช่การบังคับทน ไม่ใช่การกอดรัด จนอีกฝ่ายหายใจไม่ออก ไม่ใช่การบีบคั้น ให้เสียตัวตน จนลืมความสุขของตัวเอง บางครั้ง คนที่บอกว่ารักเรา อาจไม่เข้าใจเรา ไม่เคยสนใจ ว่าเราเจ็บตรงไหน เหนื่อยล้าตรงไหน และน่าเศร้าที่สุด คือบางคน เอาแต่ตัดสิน เอาแต่ตำหนิ เอาแต่เปรียบเทียบ โดยไม่เคยมอง หัวใจเราเลยสักครั้ง มันเหมือนกับ คุณยืนอยู่ตรงนั้น ตะโกนขอความรัก แต่ไม่มีใครได้ยิน เหมือนกำลังร้องขอ ให้อีกคนเมตตา แต่เขาไม่เข้าใจ บางคนเลือกทน เพราะสงสารลูก บางคนเลือกทน เพราะกลัวอยู่คนเดียว แต่สุดท้าย การทนไปเรื่อยๆ กลับทำร้ายทั้งลูก และทำร้ายหัวใจเราเอง ฉันไม่ได้บอกให้เลิกทันที ฉันไม่ได้บอกให้หนี แต่ขอให้คุณ มองความจริงให้ชัด ถามหัวใจตัวเอง ว่ายังไหวจริงหรือ ถ้าวันนี้ คุณต้องร้องให้ทุกวัน ต้องอธิบายทุกเรื่อง ต้องพิสูจน์ค่าตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเหนื่อยล้า คุณควรหยุดถามตัวเอง ว่าผิดที่ฉัน หรือผิดที่เขา เพราะคำตอบ อาจไม่สำคัญเท่า สิ่งที่คุณกำลังรู้สึก ในทุกเช้า ทุกกลางคืน ที่ไม่มีความสุข คนเรามักเข้าใจผิด ว่ารักแท้คือการอดทน คือการเสียสละ จนลืมว่ารักแท้จริงๆ ต้องเยียวยาใจ ต้องทำให้เราเติบโต ไม่ใช่ทำให้เราหดหู่ บางครั้ง การอยู่ต่อ คือการทำร้ายกัน ทั้งสองฝ่าย เพราะความคาดหวัง เพราะความฝืน เพราะความกลัวเสียหน้า ในที่สุด ทุกคนก็พัง ทั้งเขา ทั้งคุณ ทั้งครอบครัว ไม่มีใครได้ความสุขจริงๆ ลองถามหัวใจอีกครั้ง ความสัมพันธ์แบบนี้ทำให้คุณยิ้มได้จริงไหม หรือมันทำให้คุณ ต้องฝืนหัวเราะ ทั้งที่ข้างในร้องไห้ ถ้าในแต่ละวัน คุณต้องพยายาม ให้เขารัก ให้เขาเห็นค่า จนหมดแรง นั่นอาจไม่ใช่ ความรักที่คุณคู่ควร ความรักไม่ควรเป็นสนามสอบ ที่ต้องสอบผ่าน ไม่ควรเป็นห้องสอบสวน ที่ต้องอธิบายทุกการกระทำ ความรัก ควรเป็นที่ปลอดภัย ให้เราเป็นตัวเอง ถ้ารู้สึกว่า ทุกวันคือความกังวล ทุกคำพูดคือมีดบาดใจ ทุกความผิดพลาด ถูกตอกย้ำซ้ำไปมา หัวใจคุณจะเหนื่อย จะหมดแรง จะไม่เหลือที่ให้หายใจ และเมื่อถึงวันหนึ่ง ที่หัวใจอ่อนแรง จนไม่มีเรี่ยวแรงรักใคร แม้แต่รักตัวเอง นั่นแหละ คือวันที่น่ากลัวที่สุด เพราะเมื่อเราหมดรักตัวเอง เราจะไม่มีแรง ก้าวออกจากความสัมพันธ์ที่เจ็บ ไม่มีแรงปกป้องหัวใจ ไม่มีแม้แต่ศรัทธา ว่าเรายังสมควรได้รับสิ่งดีๆ นี่คือความเศร้า ที่หลายคนไม่เคยบอกใคร เก็บไว้เงียบๆ ทนทุกข์ในบ้านตัวเอง แต่ภายนอก กลับแสดงว่าครอบครัวปกติ เพราะไม่อยากให้ใครดูถูก ถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้ ฉันอยากบอกว่า คุณไม่ได้ผิด คุณไม่ได้อ่อนแอ แค่คุณไม่อยากทำลายฝัน ที่เคยวาดร่วมกับคนรัก ทุกคนย่อมเคยฝัน อยากมีบ้านที่อบอุ่น อยากมีคู่ชีวิตเข้าใจ อยากมีคนจับมือเดินไปด้วยกัน แต่บางครั้ง ความฝันกับความจริง ก็สวนทางกันจนปวดร้าว ยิ่งเรายื้อ ยิ่งเหนื่อย ยิ่งเราฝืน ยิ่งทรมาน จนในที่สุด เหลือแค่ซากหัวใจ ที่ไม่รู้จะซ่อมยังไง ฉันเข้าใจ ว่าการอยู่คนเดียว มันน่ากลัว มันเหมือนห้องว่าง เหมือนความเงียบ ที่เราไม่คุ้นเคย แต่บางที ความเงียบนี้อาจปลอดภัยกว่า การอยู่กับคนที่ทำร้ายหัวใจทุกวัน ลองถามตัวเองนะ ถ้าคุณมีลูก คุณอยากให้ลูกเห็นแบบอย่าง ความรักที่เต็มไปด้วยน้ำตา หรือความรักที่สงบ แม้จะอยู่คนเดียว เพราะบางครั้ง การเลือกเดินออกมา คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ ที่สอนให้ลูก รู้จักเคารพหัวใจตัวเอง และไม่ต้องยอม ให้ใครเหยียบย่ำซ้ำไปมา ทุกความรัก ควรมีพื้นที่ให้หายใจ ควรมีพื้นที่ให้เติบโต ควรมีความเข้าใจ มากกว่าคำบังคับ ควรมีความอ่อนโยน มากกว่าการจับผิด ถ้าต้องเดินไปข้างหน้า แล้วถูกลากถอยหลัง ทุกวัน คุณจะก้าวหน้าได้ยังไง หัวใจคุณจะเดินต่อยังไง ในเมื่อมันเจ็บเกินทน บางคนถามฉันว่า ถ้าจากกันแล้ว จะเจ็บน้อยกว่าจริงเหรอ ฉันตอบตรงๆ ว่าไม่มีใครไม่เจ็บ เพราะการเลิกรา ก็เหมือนการตัดขาด ส่วนหนึ่งของชีวิต แต่เชื่อฉันเถอะ ความเจ็บปวดจากการเดินออกมา อาจคงอยู่ไม่นาน แต่ความเจ็บจากการทนอยู่ มันกัดกินหัวใจ ทุกวัน และยาวนานกว่า ถ้าต้องร้องไห้ อยู่ในบ้านตัวเอง ถ้าต้องอดกลั้น ทุกความรู้สึก เพื่อประคองคนอื่น แต่ล้มเหลวในการดูแลใจตัวเอง สักวัน คุณจะไม่เหลือ แม้แต่ความภูมิใจ ในตัวเองอีกเลย ฉันเข้าใจดี ว่าความกลัว มันบีบคั้นหัวใจ กลัวไม่มีใคร กลัวโลกภายนอก กลัวคำพูดคนรอบข้าง แต่สุดท้าย ความเจ็บของคุณ ไม่มีใครรับแทนได้ ไม่มีใคร ต้องตื่นมาร้องไห้แทน ไม่มีใคร ต้องหลับไปพร้อมน้ำตาแทน ไม่มีใคร ต้องอยู่กับความรู้สึกหมดค่า เหมือนคุณทุกวัน เพราะฉะนั้น อย่าให้คำพูดคนอื่น มามีค่ามากกว่า หัวใจของคุณเอง อย่าให้คำว่าอดทนทำให้คุณพัง อย่าให้คำว่าครอบครัว มาทำลายชีวิต จนคุณไม่เหลือความสุขเลย ฉันเชื่อว่า ไม่มีใครอยากเลิกกัน ไม่มีใครอยากทำลายบ้าน แต่ถ้าบ้านหลังนั้น เต็มไปด้วยความเย็นชา เต็มไปด้วยการดูถูก เต็มไปด้วยความรุนแรงทางใจ มันก็ไม่ต่าง จากการอยู่ในคุก หัวใจ สมควรมีอิสระ หัวใจ สมควรได้รับการดูแล ไม่ใช่ต้องกลัว ทุกครั้งที่เปิดปากพูด ไม่ใช่ต้องระวัง ทุกครั้งที่คิดจะทำอะไร เพราะกลัวถูกตำหนิ คุณลองคิดดูนะ ความรักที่ดี ควรทำให้หัวใจอบอุ่น ไม่ใช่ทำให้หัวใจหนาว ความรักที่ดี ควรทำให้เรากล้าฝัน กล้าก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่ทำให้หมดหวัง จนอยากหนีหายไปจากโลก บางคน ยอมทนจนหมดแรง จนลืมไปแล้ว ว่าตัวเองเคยยิ้มสดใส ลืมไปแล้ว ว่าตัวเองเคยมีคุณค่า เหมือนถูกขโมยหัวใจ ไปทีละนิด จนไม่เหลืออะไร ฉันอยากให้คุณ กลับมานั่งมองตัวเอง มองให้ลึก ว่าคุณสมควรมีความสุข มากกว่านี้หรือไม่ คุณสมควร ได้รับความเข้าใจหรือไม่ คุณยังมีค่า แม้ไม่มีใครรับรอง คุณก็ยังมีค่า อย่าลืมว่า คุณเป็นมนุษย์ คุณมีหัวใจ คุณมีชีวิตเดียว คุณไม่จำเป็น ต้องใช้มัน แลกกับการทนทุกข์ เพื่อเอาใจใครคนหนึ่ง ที่ไม่เคยเห็นค่า เพราะถ้าคุณไม่รักตัวเอง จะมีใครรักคุณได้จริง ถ้าคุณไม่เคารพหัวใจ จะมีใคร เคารพหัวใจคุณจริงๆ ได้ยังไง ฉันรู้ว่ามันยาก ที่จะตัดสินใจเดินออกมา ยากที่จะปล่อยมือ จากคนที่ผูกพันมานาน แต่ความผูกพัน ไม่ควรเป็นโซ่ล่าม ไม่ควรเป็นกรงขัง ที่ทำให้คุณหายใจไม่ออก ถ้าความสัมพันธ์ ไม่เหลือความเข้าใจ ไม่เหลือความปลอดภัย ไม่เหลือความอบอุ่น ต่อให้ฝืนอยู่ ก็มีแต่จะเจ็บ และเจ็บลึกขึ้นทุกวัน บางคนทน เพราะสงสารคนรัก บางคนทน เพราะคิดว่าเขาจะเปลี่ยน แต่ถามจริงๆ กี่ปีแล้ว ที่คุณรอให้เขาเปลี่ยน กี่ครั้งแล้ว ที่คุณให้อภัย แล้วต้องเจ็บซ้ำอีก คุณไม่ผิดที่หวังว่าคนรักจะดีขึ้น แต่คุณต้องยอมรับความจริง ถ้าสุดท้าย เขาไม่เคยพยายามเปลี่ยน หรือไม่เห็นคุณค่าของคุณ การรอคอย ก็เหมือนฝากหัวใจ ไว้ในมือคนที่ไม่ถนอม หัวใจของคุณ สมควรได้รับการปกป้อง จากตัวคุณเองก่อน อย่าปล่อยให้ใคร มากดทับคุณค่าของคุณ อย่าปล่อยให้คำพูดร้ายๆ มากลืนกินความเชื่อมั่น อย่าปล่อยให้การดูถูกทำลายศักดิ์ศรีของคุณ เพราะวันหนึ่ง ถ้าหัวใจคุณพัง ไม่มีใครมาเยียวยาให้ นอกจากตัวคุณเอง ไม่มีใครเข้าใจ ความเจ็บปวดของคุณจริงๆ นอกจากตัวคุณเอง ฉันไม่บังคับ ให้คุณเลิกหรือไปจากเขา แต่ขอให้คุณ มองความเป็นจริงให้ชัด กล้าถามตัวเอง ว่าความสัมพันธ์แบบนี้ มันคุ้มค่ากับการเสียใจ คุ้มค่ากับการสูญเสีย ทั้งความสุขและเวลา ไปทั้งชีวิตหรือเปล่า คนเรามีสิทธิ์จะเลือกความสงบ แม้จะต้องเดินออกมา คนเรามีสิทธิ์จะเลือกความสบายใจ แม้จะต้องกลับมา ยืนคนเดียวอีกครั้ง การอยู่คนเดียว ไม่ได้น่ากลัวเสมอไป บางทีมันคือ โอกาสได้ฟื้นฟูหัวใจ ได้กลับมารักตัวเอง ได้กลับมารู้สึกว่าชีวิตนี้ยังมีค่า อย่าเชื่อว่า คนเราต้องมีคู่ ถึงจะมีค่า อย่าเชื่อว่า การอยู่คนเดียว คือความล้มเหลว เพราะความจริง การอยู่คนเดียว อาจดีกว่าการอยู่กับคน ที่ไม่เห็นหัวใจเราเลย บางที โลกใบนี้ก็สอนให้เรา ยอมทนมากเกินไป เพราะคำว่าครอบครัว เพราะคำว่าความรัก จนลืมว่าหัวใจของเรา ก็มีสิทธิ์จะร้องขอ ความสุขเหมือนกัน ถ้าวันนี้ คุณเจ็บจนแทบลุกไม่ไหว ฉันอยากให้คุณพัก ไม่ต้องเข้มแข็งทุกวัน ไม่ต้องยอมทุกเรื่อง คุณมีสิทธิ์จะพัก มีสิทธิ์จะร้องไห้ และมีสิทธิ์จะลุกขึ้นใหม่ โดยไม่ต้องรอใคร มาให้กำลังใจ จำไว้นะ คุณมีค่าในแบบที่คุณเป็น คุณมีสิทธิ์จะปกป้องหัวใจ จะปกป้องรอยยิ้ม และปกป้องความฝันของคุณ เพราะชีวิตของคุณ เป็นของคุณเพียงคนเดียว อย่ามอบอำนาจ ให้ใครมาทำลาย หรือกดหัวใจคุณ จนเสียคุณค่า อย่าให้ใคร เอาคำว่ารัก มาเป็นข้ออ้าง ทำร้ายความรู้สึก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะรักที่แท้ จะไม่กรีดหัวใจ จะไม่สร้างบาดแผล จะไม่ซ้ำเติมความเจ็บ แต่จะโอบอุ้ม และเยียวยา ให้เราเติบโต อย่างอิสระและงดงาม ถ้าวันหนึ่ง คุณตัดสินใจเดินออกมา แล้วต้องเริ่มใหม่ อย่ากลัวไปเลย เพราะการเริ่มต้น หมายถึงการให้โอกาสตัวเอง ได้เจอความสุขอีกครั้ง และได้กลับมา รักตัวเองให้เต็มหัวใจ ฉันอยากให้คุณ เชื่อในคุณค่า เชื่อว่าตัวเองคู่ควร กับคนที่ให้ความรักจริง คนที่เคารพ คนที่ฟังความรู้สึก ไม่ใช่คนที่มองคุณ เป็นของตาย หรือที่รองรับอารมณ์ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องโทษตัวเอง ทุกความสัมพันธ์ มีบทเรียน บางบทเรียน เราเรียนรู้เพื่อก้าวต่อ ไม่ใช่ต้องติดอยู่ ในความเจ็บตลอดไป บางที การบอกลา คือความกล้ารูปแบบหนึ่ง เป็นความกล้าที่จะบอก ว่าฉันจะไม่ทนอีกแล้ว และจะไม่ยอมให้ใคร กดค่าตัวเอง จนลืมความสุขไป หลังจากนี้ ขอให้คุณค่อยๆ ดูแลหัวใจตัวเอง ให้เวลาเยียวยา ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกังวล ว่าใครจะเข้าใจ เพราะคนที่สำคัญ คือคุณ และหัวใจของคุณ ฉันจะอยู่ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้ และจะเล่าเรื่องดีๆ ให้คุณฟังอีกเรื่อยๆ เพื่อเตือนว่า คุณยังคู่ควรกับความสุข และคู่ควรกับรักดีๆ เสมอ ถ้าวันนี้ยังเหนื่อย ยังไม่พร้อมตัดสินใจ ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆพูดคุยกับหัวใจ ค่อยๆมองความจริง ด้วยความอ่อนโยน เพราะคุณไม่จำเป็น ต้องหักดิบ หรือต้องเข้มแข็งทันที และในตอนต่อไป ฉันจะมาแบ่งปัน วิธีเยียวยาใจ หลังจากต้องอยู่ ในความสัมพันธ์ ที่บั่นทอนหัวใจ รวมทั้งวิธี กลับมาสร้างความมั่นใจ ให้ตัวเองอีกครั้ง ถ้าคุณไม่อยากพลาด อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราว ที่จะดูแลหัวใจคุณ เหมือนเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เพราะหัวใจของคุณสำคัญที่สุด และคุณไม่ควร ต้องสูญเสียมัน เพื่อความรักที่ไม่เห็นค่าคุณเลย ฉันขอส่งกำลังใจ จากใจจริง ขอให้คุณปลอดภัย ในหัวใจของตัวเอง และกลับมายิ้มได้ อย่างเต็มที่อีกครั้ง ในวันที่คุณพร้อม เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบ และอย่าลืม ดูแลหัวใจตัวเอง ให้ดีที่สุดนะคะ